สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพที่เห็นนี้อาจดูเหมือนการเล่นหมากรุกธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือห้องเรียนชีวิตที่มีค่าที่สุดบทหนึ่งเลยครับ ผมทำครับ
และฟ้าค่ะ วันนี้เรามาคุยกันหัวข้อ เพราะเราเป็นเพื่อนกัน พี่ธรรมคะ ฟ้าสังเกตว่าในวงหมากรุกนี้ไม่มีใครเครียดเลย ถึงแม้จะมีคนแพ้ คนชนะ แต่เสียงหัวเราะกลับดังกว่าเสียงเดินหมากซะอีกนะคะ
นั่นแหละครับ คือตถตาหรือความเป็นเช่นนั้นเองของมิตรภาพวัยเก๋า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมเพื่อนในวัยนี้ถึงเป็นดั่งน้ำชโลมใจที่หาอะไรมาทดแทนไม่ได้ครับ
พี่ทำดูสิคะ คนที่ยืนดูอยู่ข้างๆ แอบบอกหมากเพื่อนด้วยนะคะนั่น <laughs>
นี่เลยครับเสน่ห์ในวัยหนุ่มหมากรุกอาจคือการเอาชนะเพื่อพิสูจน์ความเก่ง แต่ในวัยนี้หมากรุกคือข้ออ้างในการมาเจอกัน การยอมรับเมื่อเพื่อนเดินพลาด คนดูอาจจะขำ คนเล่นอาจจะส่ายหน้า แต่สุดท้ายไม่มีใครซ้ำเติมจริงจัง เพราะเขารู้ว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเอง ความผิดพลาดเป็นธรรมดา การปล่อยวาง สังเกตไหมครับ พอจบเกมเขาก็ล้างกระดานแล้วเริ่มใหม่ ชีวิตที่ผ่านมาก็เหมือนกัน เพื่อนกลุ่มนี้ผ่านทั้งจุดสูงสุดและต่ำสุดมาด้วยกัน จนเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันชั่วคราว
ฟ้าเข้าใจแล้วค่ะ มิตรภาพในวงหมากรุกนี้ไม่ได้เน้นที่ผลลัพธ์ แต่เน้นที่กระบวนการที่ได้อยู่ด้วยกันในปัจจุบันขณะใช่ไหมคะ
ฟ้าสังเกตไหมครับว่า ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเก็บความรู้สึกเก่ง แต่พออยู่ต่อหน้าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เขาสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ที่สุดครับ เป็นกระจกเงา เมื่อคนหนึ่งบ่นเรื่องปวดหลัง อีกคนจะบอกว่าข้าก็เป็น มันทำให้ความทุกข์ดูเล็กลง เพราะรู้ว่ามันคือธรรมชาติของวัย เป็นที่พักใจ เพื่อนคือคนที่จำได้ว่าเราเคยเท่แค่ไหนในอดีต ในวันที่โลกภายนอกอาจมองว่าเราเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งครับ
การที่มีเพื่อนที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย มันคือของขวัญจากฟ้าเลยนะคะพี่ธรรม ยิ่งพอมีธรรมะเรื่องตถตาเข้ามาเกี่ยวด้วย การมองเพื่อนเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มันทำให้มิตรภาพดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
ใช่ครับ มิตรภาพเหนือกาลเวลาแบบนี้ คือการดูแลใจให้กันและกันโดยธรรมชาติที่สุดครับ สุดท้ายแล้วหมากรุกก็แค่เกม เวลาก็แค่สิ่งที่เคลื่อนไป แต่มิตรภาพคือความทรงจำที่ยังมีลมหายใจครับ
วันนี้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าการมีเพื่อนดีๆสักกลุ่ม ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่มานั่งดูเขาเล่นหมากรุกกัน หรือนัดทานข้าวกันอาทิตย์ละครั้ง ก็คือการใส่ใจสุขภาพใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วค่ะ
เพราะเราเป็นเพื่อนกัน คำนี้มันยิ่งใหญ่ เพราะเรายอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกันได้นั่นเองครับ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ฟ้าอยากชวนให้ลองยกหูโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าดูนะคะ แค่คำทักทายสั้นๆ อาจเปลี่ยนวันธรรมดาของเขาให้กลายเป็นวันที่พิเศษที่สุดก็ได้ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมชอบการนั่งคุยสบายๆ แฝงข้อคิดตถตาแบบนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
รบกวนช่วยกดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้ไปให้กลุ่มเพื่อนรักของคุณ หรือคนที่คุณคิดถึงด้วยนะคะ
ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เติบโตและเรียนรู้ความจริงของชีวิตไปด้วยกันครับ
ทุกการสนับสนุนของทุกท่าน คือแรงใจให้ทีมงานผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนและกลุ่มเพื่อนหมากรุกต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ